ก็นี่ไงมาเข้าสู่การลงโหมดถ้วยนะผมเกมแรกกับคีฟถือดาบถ้าคีฟถือดาบตอนเนี้ยมันอยู่อันดับ1 creator ใช่ปะมันต้องได้ถ้วย และตอนนี้ในเกมมันก็ต้องได้ถ้วย เช่นกันนะผมป้าไปดูเลยผมจะไหวหรือเปล่าป่ะโอเคเล่นเรียวมาละเรียวมา first pick โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆ เพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผม โอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิป แล้วสายสีต้องเล่นไอ้ skin นั้นดิวะไอ้ skin พวกเจ้าไม่อาจอยู่ยังค่าได้นะไอ้คนซั่ว 2018 นี่ยังอย่างเนี่ยโอ้
ไหวไหวไหว
ใจกูแตกสลายแล้ว
เฮ้ยไหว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 
โอเกมนี้เรามาพร้อมกับ2ยิกนะครับผมไซซีเหมือนว่าจะเล่นกูละเหมือนว่ากูจะเลือกทีมงานผิดหน่วยนะครับผมนอนอยู่หน่วยแผนกหน่วยพิเศษ อันนี้หน่วยพิเศษนะผมชอบเล่นตัวแปลกๆ
ไหวยิกยิก
หน่วยพิเศษโอ้กูจะเลื่อเลยอะไรผมก็ว่าอยู่ๆพี่หายไปไหนอ่ะผมไม่ได้หายไปไหนลองเน็ตมันบินอะตอนเช้าอะตอนบ่ายนี่คือแบบอยู่ดีเน็ตแม่งค้างอะกึกอย่างเงี้ยเหมยลี่เองค่ะสวัสดีคุณเบลด้วยครับผมสวัสดีครับที่จริงอะผมอยากกด5เว้ยพี่เบลแต่ไอดีหลักพี่เบลแตกไปแล้วเหรอแตก เนี่ยโดนนะ
ไปด้านฟิกไปด้านฟิกก็โดนโดนนะ
คือแบบ เน็ต ping แตก
ก็ solo queue นะก็
ประมาณนั้น
solo queue นะก็ first blood อะ
เฮ้ย เอาวะ
เออผมบอกแล้วผมจะไม่ทำให้ถ้วยพี่แตกเด็ดขาด
เชีย
ผมจะไม่ทำให้พี่ชายผิดหวัง
มาวะ เซฟินมันช่วยกูฟาร์มด้วยอ่ะเฮ้ยมันจะมี roam ผีบ้าขนาดไหนที่มันแบบมาช่วยเราด้วยวะเฮ้ยไซซีไหวไหมไซซีไหวไหมแค่นั้นเลย
โดนโดนโดน3-1ครับอุ้ยเชี่ยหูแมวหลุด
ไซซีไหว ไซซีไหวนะสู้นะสู้นะไปไหวเว้ยเอาหน่อยนะ ผมว่าไอ้ชั่วนี่มันก็เป็นคนเลวนี่หว่าคนดู คนชั่ว2018อ่ะไอ้ชั่วนี่มันก็เลวดิไอ้เลวนี่มันก็คนดีนี่หว่า
<laughs>
เจ็บไหนทำไมเซฟินไม่มายิกช่วยเซฟินพี่พร้อมแล้วขอแบบไอ้ยิกคู่นะแบบไอ้ยิกไอ้ยิกอย่างเงี้ยแบบคู่นะเนี่ยเดี๋ยวมันโผล่มาตายนะมันโผล่มาโดนนะเอาฟอร์ดคุง flicker ไปแบบแปะ ulti เอ้ยไปแบบแปะ skill 2อ่ะตาย ชิวๆอยู่แล้ว flicker ulti แล้วก็ตายเลยไหวนะไหวนะแล้วเราพร้อมไดป้อมเลยเนี่ยเรามีแวนอ่ะพวกมันไม่อาจจะหยุดยั้งข้าได้พวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้มาตีบ้านเลยตีบ้านเลยอุ้ยเหงาเหงาจัดเอ้ย carry ฝั่งตรงข้ามเป็นไรอ่ะ ไฮยาเตะอ่ะโดดเลยนี่ปลาสองแปะแปะแล้วมันกด purify โอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราตีบ้านให้มันแตกเลยนะพี่จ๋าแล้วป้อมจะแตก ไม่แตก ไม่ไหวแล้วโอ
เฮ้ยผมมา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 
้มันมาเยอะแล้ววะ ไหน
เฮ้ยไหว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 
มันพุ่งมาก็ใส่ได้นะเฮ้ยโอ้โหพี่พลาดว่ะพี่พลาดว่ะน้องพี่พลาดแต่ก็ไม่เป็นไรน้องโอ้ยหมาแปลงร่างแล้ว
พวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้อะ พี่อยากใส่ก็ใส่อยากใส่ก็ใส่
มันมีเอนโซแล้วเอ้ยฉลามมาแล้วเว้ยฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วสู้ๆเว้ย The wind and thunder move together โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเกินไปปะใส่ตี
ยิกยิกยิก
อุ้ยอุ้ยมียิงอ้อ
เป็นไง
ว้า
พี่ยิกยิก
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบอะไรว่าขอร้องลูกเพจหรือเปล่าใส่ซีช่วยด้วยอย่างเงี้ยหรอเว้ย เฮ้ยลูกเพจกูมาว่ะเฮ้ยมาเหนือนะเฮ้ยลูกเพจผมมาเหนือนะเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยขนาดว่า creator ผมมาเหนือนะ
เว้ยเว้ยเว้ย เรามี creator อันดับหนึ่งอะในตี้อ่ะ
เอาหน่อยเว้ย มาเดินโอเคไปเลยลุยกันเว้ยเฮ้ยเกมนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคอนโดลืมเปิดไมค์ไม่ใช่ผมคุยกับเขาหรือว่าคนในดิสเลยครับผม
เฮ้ยหลบ ไปหลบไป
take your blue buff เฮ้ย take เฮ้ย take your blue buff เลยน้องเอ้ย
ไอ้ยิกอ่ะหลบไป โอ้เนี่ยของกูอัดอ้า
โทษทีนะไอ้สองคนเนี้ย ไปกลับบ้านไป
เฮ้ย
กลับบ้าน
มันต้องใช้นี่
ไปกลับบ้านไปกลับบ้าน take your blue buff โอ้กูดู buff ตัวเองเลยเฮ้ยใจเย็นพี่ก็นึกว่าฝั่งตรงข้ามแม่งเวทว่าฝั่งตัวเองไอ้เหี้ยไซซีไหวนะไซซีไหวนะไซซีไหวนะช่วยอยู่ไอ้สวยครับผมเรามียิกยิกไงเรามี
ไหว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 
double ยิกเรามี2ยิก double ยิกไหวนะไซซี
ไม่ใช่นะพี่มีที่เท้าอยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวเซเฟเขาไปรีเราจัดการเลนบนได้ปะไอ้แมงเหม็นมันดันทุลังกันปะมันดันทุลังก็โดนอุ้ยมันดันทุลังจริงด้วยว่ะไซซี2ดึกด้วยก็จะใส่ป้องกลัวกลัวปะไม่น่าทำอะไรได้ละแต่โอ้โหไซซี
ไหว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 
พี่ตายปะน้อง อุ้ย
พี่หนีไปพี่หนีไป
โอ้สายซีช่วยด้วยกูสู้อยู่สู้อยู่สายซีเบื่อ กูทำอย่างมาได้อ่ะเฮ้ยแล้วทำไมอัลฟาคุงไม่มาเติมวะอัลฟาคุงไม่มาเติมวะคือมันเล่นไฮโน่นี่คือแบบผมเปลี่ยนมุมมองในการวิจารณ์เลยนะอัลฟาคุงนี่ที่จริงให้
นะครับวัด
S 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 นะอันนี้เอาไป B ก่อนเล่นไฮโน่จับไฮโน่นี่โดนเลื่อนยศเลย
เอาไปบี
นะเลื่อนยศย้อนลงประมาณนั้น
เนี่ยพี่ฝ่ายเนี่ยลูกเพจผมอ่ะเขียนในเม้นต์ผมว่าแฮชแท็กรณรงค์ให้เลิกเล่นเรียวมา offlane อ่ะ
<laughs> ว่าดีแล้วเพราะพี่ก็เล่น offlane ไม่เป็น <laughs> มันยังไงไม่รู้ว่าหนึ่งดึบสองดึบป้องเจ็บเจ็บเจ็บหมาเจ็บมากอุ้ยหมาโดนเลยอ่ะอุ้ยเธอทำทีมเราก็มียิกยิกทีมเราก็มียิกยิกโอ้เดี๋ยวเอ็นโซใจเย็นพี่ชายเอ็นโซใจเย็นพี่ชายเอ้ยความตายเท่านั้นที่จะมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอเอ้ยเอาไหวไหวนะไหวไหวนะ
ตัวอะไรวะ
โอ้ยแม่งเหม็นนะ ป้องดูดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาฟาคุงโหดอุ้ยเอาฟาคุงโหดเอออย่างงี้ดิวะเอาฟาคุงมันทำดีก็ทำได้นี่ตายสิ
ครับผมไม่เขาก็ทำดีเสมอคนเราพลาดกันได้
อย่าเล่นไฮโน่ให้เห็นนะเว้ยอย่าเล่นไฮโน่ให้เห็นนะเว้ยมันไหวแล้วเอ้ยเอาฝากคุงได้จอบูเฮ้ยช่วยอยู่นะไต่ต้อง เจ็บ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 ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดเฮ้ยเอาฟอร์ดหรือว่าเราถอยดีกว่าไหมน้องเอาฟอร์ดหรือว่าเราแจ๊ะเจ๊โอเคไฮยาเตะครึ่งหลอดแล้วครับไฮยาเตะครึ่งหลอดแล้วเราจะทำยังไง
เออแล้วโดนดิ
ป้อง
กันต่ออ่ะครับผมขอบคุณโดครับ
โดนมาด้วยอ่านเมนโวย
น้องแชมป์ไอ้ฝ่ายครับอุภาษาเหนือ
ไอ้ฝ่ายกาอู้ภาษาเหนือฮื้อฟังกำครับ
ไอ้หยังครับอาจจะอีก็ได้หรอไอ้หยังครับโอ้ฮ่าจะไปเล่นแมงเหม็นก็แมงเหม็นพอหนีไปแล้วครับโล่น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 หนีโล่นโล่นหนีโล่นโล่นหนีไปละโล่นหนีไปละ <laughs> ประมาณนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมขอสมาธิในการเล่นเกมนี้ก่อน
พี่ฝ่ายครับขอบัฟฟ้าภาษาเหนือเขาพูดกันยังไง
ฮะ บาเฟือยูสเตะ
ใช่หรอ
ใช่ บาเฟือยูสเตะ
เอาดี
นี่อันนี้อู้กับเมืองอู้กับเมืองประมาณนะครับบาเฟือยูสเตะเดี๋ยวอยากเอาไปเลยเอาไปเลยไอ้ขอบัฟฟ้ากำเตื้อประมาณนะขอบัฟฟ้ากำเตื้อเด้อ K3D
อ๋อ
อะไรผมขอบัฟฟ้ากำเตื้อประมาณนั้นขอบัฟฟ้านิดนึงประมาณนี้เดี๋ยวสายซีแม่งไม่รู้เรื่องเลย
โอเคครับงั้นผมขอบัฟฟ้านะครับ โอเคกูพูดภาษาไทยพูดภาษากลางแม่ง <laughs> พูดภาษาเหนือไม่เป็น
เฮ้ยมันเหลือกี่วิวะเราต้องรอสายซีอีก17วิสายซีจะอยู่อย่างนั้น17วิจริงๆเหรอ
ใช่
โอ้ยจิตใจมันมุ่งมั่นว่ะ
ดูขาดไม่ได้ว่ะ
เขาเรียกว่า
ของมันต้องอยู่ด้วยกัน
สายซีนี่มันเป็นผู้ถือครองแหวนแห่งความมุ่งมั่นนะคนดูนี่ไงความมุ่งมั่นต่อบับบูไม่เสื่อมคลาย ไปเว้ยไปตีเอาให้หมดเลยแล้วก็เหลือ8 นาทีแล้วเราก็ตีดักจบบ้านอย่างเงี้ยโคตรชิวอุ้ยโถไอ้แม่งเหม็นนะ โอ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วอุ้ยนี่เซฟิตโดดปังนี่เรามียิกยิก2อันนะเรามียิกยิก2อันนะเอาไงต่อเซฟิต roam เหรอด้วยเกมนี้ฝั่งตรงข้ามมันจะแพ้เซฟิต roam เหรอวะปังแจ้โอเคเจ็บๆนะเจ็บๆนะ กลางเคลียร์กลางเคลียร์เราจะเล่นล่างเหรอเราจะเล่นล่างเหรออุ้ยเซฟิตโดดแล้วเซฟิตโดดแล้วเอ้ยทุงทุงซาฮูมันจะเล่นอะไรวะเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะโอ้โหเอาฟอร์ดคุงมันฟรีเอาฟอร์ดคุงมันฟรีจัดเอาฟอร์ดคุงมันฟรีจัดเฮ้ยเดี๋ยวนะจีปัง โอเคสวยครับผมเว้ยเอาฟอร์ดคุงเว้ยโอ้ยซอยซอยป้าป้าจบบ้านจบบ้านจบบ้านซาซีเฮ้ยซาซีคิดหมดซาซีคิดหมดโอ้ยใจเย็นนะแจ๊หนึ่งดึบสองดึบหนีก่อนหนึ่งดึบสองดึบหนีก่อนผมทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วอะตอนเนี้ย ฝากตีกลางด้วยแล้วกันเฮ้ยเซฟิขอนะนี่เรามันเป็นพวกยิกๆเหมือนกันเฮ้ยแต่เหมือนว่าไอคนชั่วที่มันก็เป็นเฮ้ยไอคนเลวที่มันเป็นคนดีนี่มันก็ต้องการมานาเหมือนกันนะซาซี
เร็วนี่มันคนดี
ไอเลวนี่มันก็คนดีนี่หว่าเอาหน่อยเอาหน่อยไปเว้ยโกเวล่าไหวเปล่าโกเวล่าเอ้ยโกเวล่ามันจะทำอะไรอ่ะเฮ้ยโกเวล่า โอเคมัน flicker หนีละ ตังเรา 6,000 ซองเหรอตังโคตรเยอะเลยฝั่งข้ามน่าทำอะไรไม่ได้มั้ง ID หลักเกมแรกของเรากับการที่เรามาอยู่กับไซซีกับ creator อีกคนหนึ่งว้า ไหวนะเดี๋ยวอีก2เกมเดี๋ยวผมเอาไซซีกับอัลฟาคุงมา <laughs> อ้าวแล้วอะไรน้องพีกด3กดกับใครอีกคนอ่ะ
อ๋อใครไม่รู้ใครไม่รู้
โอ้อย่างอ่ะไอที่มาเล่นเซฟิใช่ไหม
ไม่ได้เล่นเซฟิต
<laughs> ทำไมวะ <laughs> คุณทำทำไม
เฮ้ยเขามั่นใจเนี่ย
คุณทำทำไม <laughs> ทำไม อะไรอยากจองห้องทำไงโด40เพื่อจองห้องครับผมโด40เพื่อจองห้องพี่ฝ่ายอู้กับเมืองอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับป้าเดี๋ยวเราตี
โทษโทษโทษ
dark แล้วก็ขึ้นบ้านนะครับ บาไซซีเฮ้ยบูกูอยู่ไหนวะโอ้ไวจังเลยไปเต็มที่เว้ยน้องนะไซซีจะทำอะไร
ครับ ความมุ่งมั่นในการเอา buff ฟ้า
อ๋อโอเคแบบต้อง
บอกเลยว่าแรงกล้ากว่าพี่แน่นอน
โหดๆนะ เนี่ยพวกเราแบบ2 buff ด้วยอ่ะเฮ้ย2 buff ฉันรับไม่ไหวอ่ะ2คนนี้ก็จะเอาบูผมก็จะเอาไอ้มังกรอ่ะเฮ้ยไหวปะน่ะเฮ้ยว่าไม่ไหววะโอ้ฝั่งตรงข้ามโอ้ไซซีไปช่วยเพื่อนไหม ไ
ไม่ช่วยผมไปแล้ว
อ้คนชั่วนั้นมัน <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผมว่าแปลกๆว่ะไซซี
สามทางแล้วสามทางแล้ว
อ๋อโอเค3ทางเหรออุ้ยเอาว่ะ อุ้ยผมไม่ได้ดู map อุ้ยสวยว่ะไซซีอุ้ยได้หมดนะไซซีได้หมดนะติดเขียวนะติดเขียวนะติดเขียวแล้วลำหมดนะติดเขียวแล้วลำหมดนะอุ้ยเอาว่ะไซซีลุกขึ้นมาไซซีลุกขึ้นมาสับเกิดไซซีลุกขึ้นมาสับเกิดไหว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 ชิวชิวชิวเว้ยชิวเว้ยน้องตีบ้านไม่สนกูไม่สนอะไรแล้ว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 
กูไม่ได้ตะขอ เกิดอะไร เฮ้ยเวอร์เวอร์ เฮียสามดีไปแล้ว ไม่สับของไง
เฮ้ยกูลืมว่ะ <laughs> มีคนโดน 1,000 2,000 ได้ไหมพี่นั่นแหละพี่กิจไงใช่ครับผมนั่นพี่กิจไงครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ไปเราเอาไงต่อทีนี้ตังเรา 8,000 อ่ะตังโคตรเยอะเลยจะจบบ้านก็แบบได้จบอ่ะ ไหวนะแล้วไอ้ คนชั่วที่มันเป็นคนเลวทำไมมันไปอยู่เลโบคนเดียววะน่ะ
เอาเช็คจากปุ่มซุ่มโจมตีไง
โอเคอ๋อ ambush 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 นี่ ambush
แอมบู
<laughs> ambush ambush เพื่อนเราใส่แล้วเฮ้ยเหมือนว่าเพื่อนเราจะเล่นกันไม่เป็นระบบเลยนะคือแบบไม่ต้องรอคลิปสื่อดาบยังไงก็ชนะ
ไม่รู้ว่าแมงเหม็นไม่โดน
<laughs> เกมนี้ไม่ต้องมีกูก็ได้บ้างไปไปเว้ยไปเว้ยเอาหน่อยน้องเอาหน่อยน้องโอ้โหเพื่อนโหดเว้ยเพื่อนโหดเว้ยก็มาดิวะก็มาดิวะหมาเหรอหมาเหรอไอ้กิ๊กกิ๊กโอเคสวยครับ
สวย
เขาได้ ถ้วยกันแล้ว เหงาวะ
<laughs> ได้ถ้วยแล้ว
เหงาวะสวัสดีคุณโรแอนนะครับสวัสดีครับ <laughs> แพ้10ตาติดโด300เดี๋ยวนะโอ้โหเอ้ยคุ้มนะผมว่าคุ้มนะ
อุ้ยถ้วยปรับใหม่เหรอเฮ้ยสวยนะ
ผมว่าก็คุ้มนะ ไหนไหนทำไมพี่ไม่เห็นนะ
เอาพี่ยังไม่ได้ถ้วยไง <laughs>
<laughs> มาโอเคถือว่าเกมแรกของเราผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวดูทรงเอ้ย
พี่ยังไม่ได้ถ้วย
เฮ้ยสายซีแตะ สายซี
ฮะ
แต่ดูสกอร์ดูสกอร์ ป้อง
โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
ผมว่า ผมก็นะ
อะแฮะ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 เข้ามาสิ
คือถ้าผมพี่อะผมก็ได้ MVP เหมือนกันแล้วว่ะ
<laughs> มาโอเคคลิปนี้จบละเล่นกับไซซีสนุกดีครับคนดูอย่าลืมไปดูไซซีกับอัลฟอร์ดคุงแต่อัลฟอร์ดคุงช่วงนี้ผมเห็นจริงๆนะเขาเอาอัพแค่คลิปช็อตอะเสียงเขาหล่อดีประมาณนั้นโอ้
เปลี่ยนไอดีแป๊บ
ป่ะโอเคพี่ปิดคลิปละ